เรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียได้รับความเสียหายในพื้นที่ทะเลคารา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 30 มกราคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า เรือตัดน้ำแข็งที่เป็นเรือใช้พลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซีย ประสบเหตุครับ ในระหว่างที่มีภารกิจในการตัดน้ำแข็ง บริเวณทะเลคาราพื้นที่ทางตอนเหนือของสหพันธรัฐรัสเซียครับ เรือลำดังกล่าวมีชื่อว่า 50 ปีแห่งชัยชนะ สิ่งนี้ได้รับการประกาศจากสมาคมเดินเรือพลังงานอะตอม หรือพลังงานนิวเคลียร์ของสหพันธรัฐรัสเซีย ไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้กาบด้านซ้ายของเรือได้รับความเสียหายครับ ตามภาพที่ได้มีการรายงานนำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่ากาบด้านซ้ายในด้านหน้าของเรือนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนัก มีทั้งภาพถ่ายจากด้านนอกเข้าไปยังเรือและถ่ายจากด้านในของตัวเรือออกไปด้านนอกครับ แอดมินก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่เรือมีการใช้งานมานานแล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพ และเมื่อเจอสภาพอากาศที่หนาวจัดหรือไม่ก็วิ่งไปกระแทกกับธารน้ำแข็งไป มันก็คงจะมีรอยร้าวทีละนิดทีละหน่อยครับ เมื่อร้าวหนักๆมากๆ ก็เกิดการแตกแยกออกจากกัน สวัสดีครับ